สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่นะครับผมหรือ Marketing Automation and เอ ไอ นะครับผมผมปุ๊นะครับผมเป็นเจ้าของ Channel นี้นะครับผมก็ทำงานเป็นในฝั่งของตัวเจ้าหน้าที่ ไอ ที ที่ศูนย์ข้อมูลอสังหาธนาคารนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันทำเป็นในฝั่งของตัว Marketing Consult ทำงานในส่วนของตัว Digital Marketing มาประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับผมก็อัปเดตในส่วนของตัวข้อมูลมากันมาอยู่ตลอดนะครับผมวันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องของตัว เอ ไอ นะครับผมซึ่ง เอ ไอ ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมีอยู่กันทั้งหมดหลายๆตัวเลยนะครับแต่ว่าเราคัดสรรมานะที่มีคุณภาพสูงมากๆนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยงานให้กับเราได้โดยทันทีเลยนะครับผมเหมาะสำหรับคนไทยโดยเฉพาะเลยแล้วก็เรื่องสำคัญก็คือเขาถูกสร้างขึ้นมานะครับจากคนไทยถ้าคุณกำลังคิดถึง ChatGPT ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเรามี เอ ไอ ที่สร้างเหมือน ChatGPT แต่ว่าถูกเขียนถูกสร้างมาสำหรับคนไทยแล้วก็คนไทยเป็นคนสร้างเนี่ยจะดีขนาดไหนนะครับผมนี่ก็คือในฝั่งของตัว Open Thai จี พี ที นะครับผมก็เหมือนกับฝั่งของตัวเทคโนโลยี ChatGPT นะครับผมแต่ว่านำมาเปลี่ยนมาเป็นในฝั่งของตัวภาษาไทยเป็นหลักนะครับผมซึ่งตรงนี้สามารถที่จะไปทดลองกันได้เลยนะในส่วนของตัวการเขียนเนี่ยจะเขียนแบบชัดเจนมากนะใครที่กำลังอยากใช้ ChatGPT ในรูปแบบของภาษาไทยก็สามารถที่จะเข้าไปลองได้เลยนะครับผมแนะนำเลยว่าเหมาะสำหรับคนไทยแล้วก็ตอบปัญหาคนไทยได้ดีมากๆครับถึงแม้จะเป็นช่วงเริ่มต้นก็ตามใครที่กำลังมีปัญหานะครับในฝั่งของตัวอยากสร้างคอนเทนต์แล้วไม่มีเสียงที่จะนำไปใช้งานนะตอนนี้มีฝั่งของตัว เอ ไอ นะครับผมในส่วนของตัวคนไทยที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะมาผลิตเสียงโดยเฉพาะเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้ชื่อว่า Bot Noise Voice นะครับผมก็เป็น เอ ไอ ที่ถูกสร้างจากคนไทยนะแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานในส่วนของตัวอุตสาหกรรมการผลิตคอนเทนต์ได้จริงนะครับผมเพราะว่าในส่วนของตัวการผลิตคอนเทนต์เนี่ยถ้าเราไปใช้ในฝั่งของตัว เอ ไอ ต่างประเทศหลายๆครั้งมีปัญหาในส่วนของตัวการออกเสียงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัวพยางค์แล้วก็พยัญชนะต่างๆเนี่ยเสียงภาษาไทยเนี่ยจะต้องออกในรูปแบบพิเศษมากกว่านะครับผมซึ่งตรงนี้ฝั่งของทาง Bot Noise Voice นะครับผมก็สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับผมเราก็เลยมาใช้งานตรงนี้กันเป็นหลักนะครับก็เริ่มที่จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับฝั่งของตัวการผลิตคอนเทนต์ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมตอนนี้ใครที่กำลังหาในฝั่งตัวของเครื่องมือในการที่จะผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ Bot Noise Voice นะครับผมก็สามารถที่จะกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมสามารถที่จะไปลองใช้กันดูได้เลยตัวที่สามนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือ อี โอ เอ็น นะครับผมหรือ Eye on Net นั่นเองในส่วนของตัวเทคโนโลยีนี้นะครับผมเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยก็คือในส่วนของตัวระบบกล้องนะครับที่ต่อเชื่อมผ่านระบบเครือข่าย network นะครับผมแล้วก็นำวิดีโอนะครับมาวิเคราะห์กับฝั่งของตัว เอ ไอ อีกหนึ่งครั้งนะครับผมในฝั่งของตัว Vision เอ ไอ นี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมอ่ะอย่างนี้นะครับผมก็เป็นในฝั่งตัวหน้าไซต์งานนะครับผมถ้าเราเนี่ยยังไม่ได้เอามีโอกาสนะครับส่งในฝั่งตัววิศวะไปควบคุมนะครับหรือเราอยากจะดูแลในฝั่งตัวหน้าโปรเจกต์หน้างานนะครับผมเราก็ติดตั้งกล้องได้เลยนะครับแล้วเราก็เช็คได้ด้วยว่าตอนนี้หน้างานเป็นยังไงบ้างนะครับใครใส่หมวกไม่ใส่หมวกนะครับก็สามารถที่จะดูได้ด้วยนะ แล้วก็อีกหนึ่งเคสของเขานะครับผมอีกหนึ่งเคสของเขานะครับเคสนี้ก็คือการดูพฤติกรรมนะครับผมของลูกค้าที่มาเดินตลาด ลองดูนะครับว่าลูกค้าเนี่ยเดินไปในทิศทางไหน แล้วก็เข้าร้านอะไรเยอะที่สุดนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถที่จะเอามาประมวลผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัวการจัดโปรโมชั่นนะครับ หรือจัดสถานที่ต่างๆ ให้มันส่งเสริมการขายให้ดีมากขึ้น คือตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไปเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ได้อีกหลายอย่างมากๆ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับผมที่ อี โอ เอ็น นะครับผม